สวัสดีครับ เกษตรกรรักบ้านเกิดฟาร์มครับ มื้อนี้สิพามาชมแปลงนาเนาะครับพี่น้องครับ แปลงนาที่เอาใจใส่กับบ่ได้เอาใจใส่นะครับ มันก็แตกต่างกันอยู่พี่น้อง บ่ได้เกี่ยวว่าข้าวดำบ่ดำนะพี่น้องเนาะ หันเฮาเฮ็ดนาหันเฮาลำน้ำแหน่จักหน่อยนะครับ ผลผลิตเฮาที่ได้มันก็ มีความภูมิอกภูมิใจนะพี่น้องสิพามาเบิ่งนะพี่น้องเนาะของเพิ่นหว่านก่อนของผม อันนี้ มาเบิ่งฝั่งนี้ อันนี้ แปลงของเพิ่นที่พี่น้อง แปลงของเพิ่นนะครับ หว่านแล้วๆมาสามนะครับหว่านแล้วๆมาสามน้ำก้นนะครับ โรคเพลี้ยไฟเพลี้ยไฟลงแฮงครับ เพิ่นก็บ่หาวิธีจัดการป้องกันก็แล้วแต่เพิ่นนะว่า แต่ว่ามาเบิ่งของผมของผมหว่านหลังเพิ่นนะพี่น้องกับข้าวแปลงนี่แต่ว่าเป็นข้าวหว่านคือกัน มาเบิ่งแปลงนี่ เฮาลำน้ำเนาะเฮาจัดการนะครับ พี่น้องนี่ แตกต่างบ่ครับ หม่องคุ้มๆจังซี่คือมันเปล่งน้ำบ่ตกพี่น้องมันเปล่งน้ำบ่ตกมันเฮ็ดให้ข้าวบอด แต่ว่าหม่องใดที่พื้นมันเสมอกันเห็นบ่ครับ มันแตกกอได้ดี มันก็จอดกันเลย อันนี้บ่ได้ตกกาเดิพี่น้อง งานนี้หว่านข้าวอยู่10กิโลกรัมเด้อพี่น้อง10กิโลกรัม เกิดเกือบซุเม็ดเลยนะครับสิได้ลกออกพุ่นละมันทีนะครับ ลกออกไปหาดำงานทั้งล่างพูนอันนี้เป็นข้าวหอมเกย์ไชยครับพี่น้องเบื้องต้นโลดต่างกันเฮาลำน้ำเอาใจใส่ แผ่นมาทางพี่พี่น้องครับ อันนี้เป็นข้าวปักดำครับเป็นข้าวญี่ปุ่นครับพี่น้องครับ เริ่มติดแล้วครับเริ่มติดซุ้มติดก็เริ่มแตกกอก้อนนะครับ มีชื่อสายพันธุ์ว่าโคชิฮิคาริครับพี่น้องครับ คลิปนี้อาจจะไม่ได้ลงไปในงานนะให้เบิ้งนะพี่น้องให้เบิ้งบริเวณ ชมโดยรอบนะครับหม่องใดคุ้มๆก็ได้มาหาสามอยู่เพราะว่าเพลี้ยไฟลงแฮงครับพี่น้องปีนี้ครับจังหม่องใดเหลืองๆนี่ครับ เขาปักดำนี่ 2 ถึง 3 สัปดาห์แรกนี่เขา หัวก็ตั้งตัวนี่อ่อนแอแห้งอยู่ครับสำหรับปีนี้เนาะ สำหรับปีนี้นะครับฤดูกาลหน้าก็ยังว่ากันไหม การเฮ็ดนานี่แต่ละปีบ่คือกันพี่น้องเขาต้องปรับตัวอยู่บ่เซาบ่มีตายตัวกับการเฮ็ดนาครับ อีหลีเพราะผมเฮ็ดมานี่3-4รอบเนาะปีหนึ่งผมเฮ็ดนาอยู่2เที่ยวนี่ บ่คือกันจักรอบบ่คือกันจักเที่ยวนะครับอันนี้เป็นข้าวญี่ปุ่นครับพี่น้องกำลังติดเนาะเดี๋ยวพี่น้องมาทางนี้พี่น้องอ่ะอันนี้เป็นนาหว่านนะครับแปลงนี้ผมใส่ข้าวปลูกนะครับหว่านอยู่ที่ มัน ไร่ครึ่งนะครับพี่น้อง ไร่ครึ่งหรือไร่2งานผมใส่ข้าวปลูกอยู่ที่30กิโลกรัม เป็นไงพี่น้องจอดกันมับเลย เขาแตกกอพวมแตกกอครับพี่น้องเริ่มแตกกอ แปลงนี้ก็ขังน้ำดีครับพี่น้องบ่ได้แห้งจักเทียดอกรับประกันเพราะว่างานนี้มันสูงกว่าหมู่ครับแปลงนี้มันสูงกว่าเพื่อน ผมก็สิปล่อยจากงานนี้ลงไปทางนี้ แล้วแปลงไปพุ่น แต่ว่าสิมาเบิ่งเด้อน้ำบ่เคยแห้งบ่ได้งาดจักเทียมันสิเป็นน้ำขึ้นลงมันขึ้นลงไหมพี่น้อง ขังอยู่ได้ประมาณ 5 มื้อ 5 มื้อมันก็สิแห้งเนาะเพราะว่ามันเป่งมันไหลลงไป แห้งแห้งก็บ่ได้แห้งคักเด้ก็ว่าก็แห้งก็ขังน้ำก็สิอยู่ โคนมันอยู่แต่ว่ามันจะเป็นอาศัยว่าละกันน้ำขึ้นลงขึ้นลงแต่ว่าน้ำบ่ได้ขาดแล้วก็บ่ได้ แกล้งให้เขาแห้งแต่ว่าก็แตกกอดีที่พี่น้องโอ้ยหอยเชอรี่ พี่น้อง หลายให้ ก็หลายอยู่แต่ว่ากับไว้ให้นกกินไปตามธรรมชาติเนาะพี่น้องอ่ะนี่สิมาเบิ่งครับอัตราเขาสายพันธุ์นี้นะครับ แตกกอเป็นจังไดนะครับ เขาสายพันธุ์นี้มีชื่อว่าหอมเกยไชยเด้อพี่น้อง นี่ครับ นี่ อันนี้คือข้าวหว่านครับพี่น้อง ข้าวหว่านก็คือหนึ่งเมล็ดนะครับ นี่คือหนึ่งเมล็ดนะครับกอใดที่เขาตั้งโตได้นะครับ กินอาหารได้สมบูรณ์ นะ ก็สิค่อนข้างที่จะแตกกอได้ง่ายนะครับ นี่ครับหนึ่งเมล็ดนี่เบิ้งนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18 18นะครับเฉลี่ยกัน ท่านเป็นห่วงเอาเป็นห่วงตรงอีหลีก็สิได้อยู่ประมาณ10ขึ้นครับ บวกลบ10ขึ้น อันนี้ก็คืออัตราการแตกกอของเขาไป18แล้วนะครับ หันดำก็สิไปหลายก็นี่นะครับ อัตราแตกกอก็สิได้ประมาณนี้ครับกับข้าวหอมเกยไชยครับพี่น้องอายุชมเบิ่งเฉลี่ยแล้วข้าวสายพันธุ์นี้กับว่าหนีกันครับอายุ110วันละบวกลบ5วันอาจจะได้เกี่ยวก่อนนะครับเร็วสุดบ่เกิน100มื้อนะครับช้าสุดบ่เกิน110มื้อครับได้เกี่ยวอยู่ห่วงนี้ แท้แน่นอนครับรับประกันครับกับข้าวสายพันธุ์นี้หอมเกยไชยครับเป็นข้าวนะครับถือว่า อีกหนึ่งสายพันธุ์นี่แหละที่ผมปีนี้สำหรับผม ใส่หลายขึ้นนะครับจับตามองนะครับเพราะว่าจากฤดูกาลที่แล้วนะครับ ได้ซิมเมืองแล้วโอ้แซ่บแห้งอ่อนหอมนุ่มพี่น้อง สีเป็นข้าวกล้องเนี่ยโอ้ย ปกติข้าวกล้องเขาต้องใส่น้ำหลายเนาะครับอันนี้บ่ต้องเลยใส่ซ้ำข้าวขาวเลยครับ ข้าวอายุ หลังเก็บเกี่ยวไปแล้วถึง6 เดือนนี่ยังเป็นข้าวใหม่นะครับมีความอ่อนหอมนุ่มติดใจพี่น้องแต่ว่าต้องบอกว่ามีความติดอกติดใจปีนี้ใส่หลายขึ้นรับรองผู้ใดอยากได้กินได้ซิมปีนี้พี่น้อง ได้กินได้ซิมทั่วหน้าทั่วตากันแท้แน่นอนครับให้ได้ซิมก่อนก่อนผู้ใดสิตัดสินใจปลูกอยู่ซื้อข้าวสารซื้อข้าวกล้องลองไปกินเบิ้งครับ บ่ผิดหวังนะครับ อยากให้ซิมก่อนก่อนสิตัดเฮ็ดหยังผมสิ เป็นจั่งซี้แหละพี่น้องลักษณะของผมเนาะคันผมสิปลูกข้าวอิหยังสิกินข้าวหยังนี่ผมสิ ซื้อมาซิมเบิ่งก่อนตัว พันข้าวนี่สิแพงปานใดพี่น้องนี่สิกระสอบละ2,000บ่ ผมสีก่อน สีกินดูก่อนถ้ามันกินได้ค่อยนำมา ปักดำและทำพันธุ์ หันว่าดีสำหรับเพิ่นกับเฮามันคนละอย่างเนาะเฮามากินแล้วบ่ถือใจ เอามาปักดำ ก็เสียเวลาเจ้าของถิ่มเสียโอกาสเจ้าของถิ่มซื่อๆนะพี่น้องอ่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับกับข้าวหอมเกยไชยครับ